ก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อเรียกอยู่เหนือศีรษะผมว่า พ่ออาม พ่ออาม เงยหน้าขึ้น เห็นท่านนั่งสมาธิอยู่บนเตียง เฝ้าผมอยู่ หลวงพ่อท่านว่า นั่นผลของการสู้พระ กลางคืนก็เถียงพระ กลางวันก็เถียงพระ4 วัน 4 คืน เห็นไหม มันสู้พระไม่ได้หรอก ถึงได้เป็นลม ไอ้น้ำจากโอ่งเนี่ยเย็นจริงๆ เป็นยาแก้คนเป็นลมได้ครับ มันเย็นสบาย ทำให้ชื่นอกชื่นใจมีเรี่ยวแรง ก็เพราะผมโต้เถียง เหตุผลสู้หลวงพ่อท่านไม่ได้นี่แหละครับ ผมถึงมาพิจารณาย้อนหลัง ก็เห็นความคิดของตัวเองมันผิดหมด หลวงพ่อท่านว่าผู้ที่อยู่สูงนั้นสามารถมองเห็นผู้ที่อยู่ต่ำกว่าได้ แต่คนที่อยู่ต่ำจะมองไม่เห็นคนที่อยู่สูงกว่า และผมก็พิจารณาแล้วก็จริงของท่าน ในการสอนฆราวาส คงไม่มีเรื่องใดที่หลวงพ่อได้สอนมากเท่าเรื่องของศีลธรรม ตลอดเวลา20 กว่าปีที่ท่านได้อบรมสั่งสอนญาติโยมที่วัดหนองป่าพง ท่านได้พยายามนักหนาที่จะให้โยมเข้าใจ เห็นอานิสงส์ของศีล โดยแต่ละครั้งท่านอธิบายศีลของโยมอย่างพิถีพิถันและก็ตั้งใจจริงๆ ความสำคัญที่หลวงพ่อให้แก่ศีลเห็นจะได้จากคำพูดของท่านดังต่อไปนี้ ถ้าหากว่าคนปราศจากศีลวันหนึ่ง ก็เป็นคนไม่สมบูรณ์วันหนึ่ง ปราศจากศีล1 ปีก็เป็นคนไม่สมบูรณ์1 ปี ถ้าเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ดีแล้วเป็นคนสมบูรณ์ พอคน มันพอคน ถ้าคนไม่พอคน มันก็เป็นคนครึ่งครึ่งกลางกลาง คนครึ่งครึ่งกลางกลางก็คือคนไม่เต็มพื้น ของคนนั่นแหละ คนไม่เต็มคน เพราะว่าศีลนี้เป็นคุณสมบัติของมนุษย์ อย่างน้อยก็เรียกว่า ถ้าโยมพ่อบ้านแม่บ้านมีศีลกันแล้วนะ ก็เป็นคนสมบูรณ์ไม่ต้องทะเลาะกัน ถ้าศีลไม่มีแล้วล่ะ ไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องทะเลาะกัน หรือมีเรื่องอย่างใดอย่างหนึ่งจนได้ เหตุเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่นั่นแหละ ขาดศีลแล้ว คือคนไม่สมบูรณ์ พูดไม่รู้เรื่องกันเลย ผู้หญิงก็พูดไม่รู้เรื่อง ผู้ชายก็พูดไม่รู้เรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกันไปอย่างนั้น คือคนขาดจากศีล ดังนั้นศีลนี้จึงเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของคน ถ้าคนไม่มีศีลเท่าไรเป็นต้น ก็เรียกว่าเป็นคนพร่องจากคน ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นศีลจึงจัดเป็น พ่อแม่ของธรรมะ ธรรมะจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะศีล เป็นพ่อเป็นแม่ ธรรมะเศร้าหมองศีลก็เศร้าหมอง ศีลเศร้าหมองธรรมะก็เศร้าหมอง มันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นจึงพูดอยู่เสมอว่า ให้โยมพากันรักษาศีล มีคนจำนวนไม่น้อยที่อาราธนา และสมาทานศีลบ่อย ทั้งที่ไม่มีความคิดเลยที่จะเอาไปรักษา คือมองการขอศีลเป็นแค่พิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น บางคนก็ถือว่าต้องรับศีลจากพระ จึงจะเป็นผู้มีศีลอย่างแท้จริง หลวงพ่อก็ต้องคอยอธิบายว่าศีลคืออะไร การสมาทานศีลคืออะไร และการรักษาศีลคืออะไรอยู่เป็นประจำ ให้ญาติโยมเกิดสัมมาทิฏฐิในเรื่องของศีล และรับอานิสงส์ของศีลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย จะไปไหนก็สมาทานศีลอยู่เรื่อย อาตมาไปที่ไหนๆ บางครั้งรำคาญ ถ้าโยมมากราบและพูดว่ามะยังพันเต เลยทีเดียว ไม่รู้เรื่องอะไร บางครั้งอาตมารู้สึกเพลียใจ โดยเฉพาะการทำบุญมหาชาตินั้น ชอบแห่แหนกันมา แล้วก็มารับศีลกับพระ แต่ก็เมาเหล้าเซมาทีเดียว แล้วก็มารับศีล อาตมาขี้เกียจจะเล่นกับพวกนี้แล้วนะ มันมองไม่เห็นทิศทางกันเลย ไม่เห็นที่ว่าจะได้ดี แล้วก็อยู่อย่างนั้นเอง อาตมาเคยหนีไปอยู่ป่า ก็เลยสบาย ไม่มีใครอาราธนา มันก็เลยสบาย ไม่มีใครไปหยอกไปล้อเล่น หยอกล้อเล่นหัว ขอแต่ศีลแล้วเอาไปทิ้งทุกที พรุ่งนี้ก็มาขอ มะรืนก็มาขอ คิดไปคิดมาก็เหมือนว่า เราเป็นลิงให้เขามาหลอก ล้อเล่นไม่หยุด ไม่จบสักที อาตมาก็เลยหนีเสีย ท่านอธิบายว่า ที่แท้ศีลไม่ได้อยู่นอกตัวเรา แต่อยู่ที่เจตนาที่จะงดเว้นจากความชั่ว ญาติโยมไม่รู้จักศีล ก็นึกว่าศีลอยู่ที่พระ พระจะมีศีลอะไรให้เรา ท่านก็อยู่ของท่าน ให้เข้าใจว่าศีลมันอยู่ทุกทิศทุกทาง เมื่อเราตั้งใจรักษา มันก็เป็นศีลขึ้นเดี๋ยวนี้ เจตนาเป็นศีลขึ้นเดี๋ยวนี้ มันจะเป็นอยู่อย่างนี้ ให้เข้าใจซิอย่างนั้น อย่างนี้เราก็จะมีปัญญากว้างขวาง ไม่จำเป็นที่เราจะไปสมาทานศีลกับพระ นี่ผู้รู้แล้วจะต้องง่าย การประพฤติก็ง่ายขึ้น การปฏิบัติก็ง่ายขึ้น ถ้าเรารู้จักแล้ว ถ้าเราไม่รู้จักก็ลำบากหลาย ศีลเราจะเอาเมื่อไร เอาเมื่อไรยังไม่ตายอาตมาสงสาร เคยเห็นคนหนึ่งพ่อตายเอาใส่หีบ แล้วนิมนต์พระมาให้มาติกา คนเป็นก็อาราธนาศีลขึ้น ลูกชายก็ไปเคาะโลงกุ๊กกุ๊กกุ๊ก พ่อรับศีลเนอ ก็ไปบอกคนตายเนี่ย ใครจะมารับศีล เราอย่าไปโง่ถึงขนาดนั้น อย่าไปงมงายถึงขนาดนั้น ที่เราทำบุญนั้น ก็เป็นการสนองคุณพ่อแม่ พ่อแม่เลี้ยงเรามา เป็นผู้มีอุปการะแก่เรา เรามานึกถึงพระคุณของท่าน กตเวทีต่อท่าน จึงเกิดการกระทำบุญขึ้นมา แล้วก็อุทิศส่วนบุญนั้นถึงพ่อแม่ผู้มีอุปการะเรา นี่ท่านเรียกว่าบุคคลหาได้ยาก ควรทำเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วท่านก็สอนญาติโยมที่เข้าวัดประจำ ให้เข้าไปหาความหมายของการรักษาศีลที่แท้จริง การที่เรารักษาศีลนั้นมี3ประการ 1. เราจะขอสมาทานกับพระภิกษุ เป็นสมาทานวิรัต สัมปัตตวิรัตคือเรางดเว้นด้วยตนเอง ถ้าเรารู้ว่าปานาอทินนา กาเมสมุสา สุรา ตลอดถึงอุโบสถศีล เมื่อเรารู้แล้ว เราก็ละเอง ไม่ต้องไปสมาทานกับใคร อันนี้ก็เป็นศีลประการที่สอง ประการที่สามเป็นสมุจเฉทวิรัต เป็นศีลของพระอริยเจ้า เป็นศีลที่เรียกว่ากำหนดละเลย ตั้งไว้ในใจเด็ดขาด ไม่ต้องสมาทานกับใคร อันนี้เป็นศีลของพระอริยเจ้า เป็นผู้ที่มีสติคุ้มครองอยู่เสมอ ดูแลอยู่ด้วยตนเองตลอดกาลตลอดเวลา ศีลมีทางที่จะเกิดขึ้นได้อย่างนี้ คือ สัมปัตตวิรัต สมาทานวิรัต สมุจเฉทวิรัต สมาทานวิรัต คือว่าตามพระไป สัมปัตตวิรัต คืองดเว้นด้วยตนเอง ไม่ต้องสมาทานกับใคร คือเรารู้แล้วว่าสัตว์นี้ไม่ควรฆ่า เราก็ไม่ฆ่ามัน ไม่เบียดเบียนมัน ไม่ต้องไปถามใคร รู้แล้วไม่ต้องทำ สมุจเฉทวิรัตขึ้นชื่อว่าบาปแล้ว ฉันเลิกเลย เลิกตลอดชีวิตไปเลย ขึ้นชื่อว่ามันเป็นบาปเป็นกรรม ทางกายทางวาจาทางใจแล้ว ฉันเลิกแต่วันนี้เรียบร้อย นี้เรียกว่าสมุจเฉทวิรัตตัดขาดไปเลย ทีนี้ทั้งสามประการนี้เป็นพื้นฐานของพระนิพพานทั้งนั้น สมาทานวิรัตก็เป็นพื้นฐานของพระนิพพานได้ สัมปัตตวิรัตก็เป็นพื้นฐานของพระนิพพานได้ สมุจเฉทวิรัตก็เป็นพื้นฐานของพระนิพพานได้ อันนี้อุบาสกอุบาสิกาเราทั้งหลายบางทีก็ข้องใจ ศีลนี้ก็คิดว่าจะไปเรียนกับพระอยู่ทุกเวลา ใคร อยากจะได้ศีลก็ไปอาราธนา มะยังพันเตติสรเนนัสหะปัญจศีรานิยาจามะ คิดว่าอย่างนี้จึงจะได้ศีล ถึงจะเป็นศีลนอกจากนี้ไป ไม่มีพระ ไม่รู้จะไปรับศีลที่ไหน ถ้าอย่างนี้มันก็จนตาย จนเพราะโง่ของเรานี่เอง เมื่อรู้จักว่ากินสุรานี้มันบาป เราก็เลิกเท่านั้นแหละ ไม่ต้องไปถามใคร รู้แล้วว่ามันเมา เหมือนมันเป็นศีลอันบริสุทธิ์อยู่แล้ว ศีลเดิมมันเป็นอย่างนี้ จะไปสมาทานกับคนอื่นนั้นก็เรียกว่าเรายังไม่รู้จักศีล ท่านก็บอกไป ท่านว่าไปก่อน เรียกว่าประกาศศีล ขณะนั้นเราก็ยังไม่รู้เลย คนที่บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด ฉะนั้นคนธรรมดาเราทั้งหลายนั้นจึงพากันสมาทานศีล ความเป็นจริงสมาทานศีลนั้นเมื่อไรก็ได้ และหลวงพ่อสรุปเรื่องการรักษาศีลคำๆว่า เมื่อเราเพ่งความหมาย แล้วศีลน่ะ เห็นจะโง่กว่าที่เราละกมังถึงต้องไปรักษา คงจะไม่ดีขนาดเรา เราถึงไปรักษาศีล ถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้ว ศีลน่ะ ไม่ต้องไปรักษา ไม่ต้องรักษาท่านหรอก ท่านดีแล้ว มารักษาตัวเราเอง รักษากายวาจาใจของเรานี้ให้ได้ ศีลก็เกิดขึ้นมา เราไม่ต้องไปรักษาศีล แต่รักษาตัวเรานี้ คำพูดอันนี้มันสูงเกินตัวแล้วกระมังว่า เราไปรักษาศีลสำหรับรายละเอียดในวิธีการสอนศีลธรรมแก่ชาวบ้าน และเหตุผลที่หลวงพ่อชี้แจงแก่ญาติโยม ในการชักชวนให้เลิกละในสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายนั้น จะทราบได้จากคำบอกเล่าของหลวงพ่อแม่ออกที่เคยจำศีลกับหลวงพ่อมาหลายปี หลวงพ่อท่านสอนว่าการรับศีลไม่ควรจะมารับเอาบ่อยๆ ที่ให้ศีลทุกวันทุกวัน ก็เพราะคนใหม่เท่านั้น คนเก่าเข้าใจอยู่แล้ว ก็รักษาเอาได้เลย ถึงวันพระก็ตั้งใจเอาเลยว่าจะรักษาของเก่า อย่าให้พระต้องลำบากมาให้ศีลข้อเก่าอยู่บ่อยๆ อย่าง3ข้อหลังก็เป็นของใหม่ ต้องรักษาเพิ่มขึ้น แต่5ข้อของเก่าติดตัว ต้องให้ได้ทุกคน ใครยังรักษาศีลไม่ได้ก็ต้องพยายามทำให้ได้ ใครผิดศีลข้อไหน ก็ให้หยิบลูกหินมาลูกหนึ่ง ทุกครั้งที่ผิดศีล ให้หยิบมารวมๆกันไว้อย่างนี้ จึงจะเรียกว่าภาวนากลับบ้าน ก็ดูตัวเอง ผิดศีลข้อไหนก็หยิบหินทันที กว่าจะออกพรรษาดูซิจะได้กี่ลูกผิดไปกี่ครั้ง แล้วจึงไปขอคารวะท่าน ท่านก็จะยกให้ ในฐานะที่พวกเรายังอยู่ในคฤหัสถ์วิสัย ก็พยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ถ้าเรามีศีลก็ จะมีความร่มเย็นเป็นสุข ครอบครัวก็จะไม่มีความเดือดร้อนวุ่นวาย แม้กับเพื่อนบ้านจะมีความสามัคคีปรองดองกันฉันญาติมิตร ไม่ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน ให้เป็นคนมีสัตย์มีศีล ถ้ารักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว เรามีศีล แล้วมีทรัพย์สมบัติก็จะเกิดมีตามมาถ้าศีลเราขาดด่างพร้อยไม่สมบูรณ์แล้วทรัพย์สมบัติจะร่อยหรอหมดไป เพราะถ้ามีสัตย์มีศีลแล้วก็มีทรัพย์มาด้วย ท่านเปรียบให้ฟังว่า เรามีปัญญาไม่ฆ่าสัตว์แต่เราก็ได้กินเหมือนกันเช่นปลา1 กิโลราคาไม่กี่บาท เราเป็นคนขยันทำนาทำสวนปลูกข้าวปลูกพริกปลูกมะเขือขายวันหนึ่ง วันหนึ่งก็คงได้หลายบาท เราก็เอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราต้องการได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปทอดแหหาปลา เสียทั้งเวลาทำงานอย่างอื่นทั้งเป็นการสร้างบาปกรรมให้กับตัวเองอีกด้วย ตรงนี้แหละญาติโยมยอมรับเหตุผลของท่านว่าดี ควรที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แต่ก่อนญาติโยมไม่รู้จักทำไร่ทำสวนกันนักหรอก แต่พอหลวงพ่อมาสร้างวัดที่นี่ ท่านก็อบรมสั่งสอนให้รู้จักปลูกผักทำไร่ทำสวน ญาติโยมก็ตื่นตัวกันเป็นคนขยันรู้จักพัฒนาภายนอกทั้งพัฒนาภายในจิตใจกันทุกคนก็ปรากฏว่าดีขึ้นมาไม่ลำบากยากแค้นจนเกินไป บางคนก็ยังรักษาศีลห้ามาตลอดซึ่งก็มีความสุขไม่เดือดร้อน ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มากจริงๆอีกโอกาสหนึ่งหลวงพ่อได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับอานิสงส์ของศีลว่า ศีลก็คือสัตว์ จะว่าศีลก็ได้จะว่าสัตว์ก็ได้ ให้มันขาดออกจากความชั่วทั้งหลาย ศีลนี้แปลว่าหินมันเป็นของหนักไม่ใช่ของเบา ทิ้งลงในน้ำก็จมดิ่งลงไป เป็นของหนักแน่นถ้าเรามีศีลคือเราไม่มีโทษทางกายไม่มีโทษทางวาจาไม่มีโทษทางใจ เราก็พูดได้ถนัดเลย พูดตรงไปตรงมาเลยไม่กลัวเกรง เป็นผู้อาจหาญ พูดกล้าทำในทางที่มันถูก คือกล้าพูดกล้าทำในทางที่มันถูกไม่เกรงไม่หวาดกลัวใครทั้งนั้นแหละ นี่เรียกว่าศีลเป็นผู้องอาจในที่ประชุมชน หรือเมื่อจะตายก็องอาจ เราไม่ทำความชั่ว เมื่อเราทำแล้วก็ละแล้วก็เลิกแล้วไม่มีอะไร ใจเราก็สบาย องอาจรู้จักอันตรายทั้งหลายแล้วเพราะว่าโทษอะไรเราไม่มีมันข้ามอันตรายทั้งหลายนี้ เมื่อหากว่ากายหรือวาจาของเราไม่มีโทษแล้ว ใจเราก็เย็นลง ทำสมาธิก็เกิดง่ายจิตก็เป็นบุญ จิตจะเป็นกุศลเพราะไม่มีเรื่องราวอะไรต่างๆเป็นต้น นั่นเรียกว่าเป็น ไวยพจน์ของสมาธิสมาธิมันจะเกิดขึ้นสมาธิคือความตั้งใจมั่นเมื่อความตั้งใจมั่นมีขึ้นมันก็เป็นไวยพจน์ให้เกิดปัญญาปัญญาคือความรู้แจ้งแทงตลอดอะไรทั้งหลายทั้งปวงนั้น รู้จักเหตุผล รู้จักถูกรู้จักผิดเป็นผิดอันนี้ก็เหมือนกัน ที่คนไม่มีปัญญาคือว่าเทศหนังสือ ที่ไม่มีตำรายกขึ้นมา นั่นก็เรียกว่าศีล เรียกว่าสมาธิ ที่ไม่มีตำรายกขึ้นมาก็เรียกว่านี่ผิด คือหมดปัญญามีแต่ปัญญาซามไม่ใช่ปัญญามันดี การประพฤติปฏิบัติของเราทั้งหมดนั้นเรียกว่าศีลเรียกว่าสมาธิเรียกว่าปัญญาอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายรู้แล้วเมื่อไหร่ จะเป็นวันพระ หรือไม่เป็นวันพระก็ตาม อยู่ในบ้านเราวันนี้หรือขณะนี้ ฉันเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ เห็นของที่ควรขโมยฉันไม่เอาเลิกเท่านี้ก็เป็นศีลขึ้นมาแล้ว สัตว์ควรฆ่า ฆ่ามันฉันก็ไม่เอาละเลิก เห็นเหล้าสิ่งที่มันเมาผิดศีลผมจะไม่กินแล้วเลิกนี่มันเป็นศีลขึ้นเดี๋ยวนี้ มันมีเง่าอยู่อย่างนั้นศีลในที่นี้เป็นสัมปัตตวิรัตถึงแม้หลวงพ่อได้พรรณนาอานิสงส์ของศีลจนญาติโยมเห็นคล้อยตามแต่บางทีที่อินทรีย์ยังอ่อนเมื่อลองรักษาศีลดูแล้วพอมีอุปสรรคเกิดขึ้นก็หวั่นไหวอยากเลิกรักษา อย่างเรื่องที่หลวงพ่อเล่าถึงตาแก่คนหนึ่งเรียนหนังสือท่องเก่งจำเก่งสวดก็เก่งแต่ไม่รู้จักพระรัตนตรัยยังไม่มีศีลห้าศีลแปด หลวงพ่อให้แกมาประกาศตัวเป็นอุบาสกรับศีลห้าแกก็มา กลับบ้านเอาศีลไปรักษา3 วันก็วิ่งแจ้นกลับมาบอกหลวงพ่อหน้าตาไม่สบายเลย หลวงพ่อถามว่ามาทำไมพ่อออกโอ้ยไม่สบายเลยครับได้ 2-3 วันแล้วตั้งแต่มาถึงพระรัตนตรัยมาถือศีลห้าไม่สบายเลย เมียก็บ่นว่าไม่รู้เอากับท่านมาทำไม ทำยังไงจะมีอยู่มีกินล่ะทีเนี้ย ข้าน้อยก็เลยจะเอามาคืน หลวงพ่อก็นึกขำโอ้ได้ยินแต่ครั้งพุทธกาลมีคนเอาศีลไปคืนพระพุทธเจ้า นึกว่าท่านเล่านิทานเฉยๆ มาเจอกับตัวจริงๆเอามาส่งไม่ได้หรอกศีลนี้ไม่ใช่ศีลของอาตมาศีลของพระพุทธเจ้า เอาไปส่งกับท่านไป แล้วหลวงพ่อก็ได้ปลอบใจตาแก่นั้นว่า ไม่รับคืนหรอก เอาอีกเสียก่อน รักษาศีลห้าไปอีกหน่อย ถึงพระรัตนตรัย อย่าไปถือพูดผีปีศาจฤกษ์ดียามดี ให้เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตแกก็กลับบ้านไปพิจารณาใหม่ หลวงพ่อบอกว่าคราวนี้หายไปนาน ไม่เห็นกลับมาหาอีกจนกระทั่ง3 ปีให้หลังไปเจออีกทีหนึ่งหลวงพ่อก็ถามว่า เป็นยังไงพ่อออก หายสงสัยหรือยัง หายแล้วครับตาแก่ตอบยิ้มยิ้ม ไม่ได้สงสัยอะไรอีกแล้วสบายใจใครพูดอะไรใครจะว่าอะไรไม่ได้สงสัยอีกเลยสบาย เป็นคนแล้วละทีนี้ หลวงพ่อชม ศีลห้าศีลติดตัว ญาติโยมรุ่นเก่าได้เล่าถึงการสอนศีลห้าของหลวงพ่อ ศีลทั้งห้าข้ออันเป็นศีลสำหรับชาวบ้าน หลวงพ่อให้พยายามรักษาถึงจะมีการด่างพร้อยไปบ้างในตอนแรก ก็ให้ตั้งใจพยายามตั้งขึ้นใหม่ ข้อที่หนึ่ง ท่านห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้เบียดเบียนสัตว์อื่นให้ได้รับความทุกข์ทรมานเพราะเป็นบาปกรรมทำให้เราต้องได้รับผลกรรมนั้น ข้อ2อทินนา ห้ามไม่ให้ลักขโมยหรือฉ้อโกงเพราะถ้ามีคนมาขโมยของเรา เราก็จะเสียใจเสียดายมาก ความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่นก็เหมือนกับเราจึงไม่ควรทำข้อ3กาเม ห้ามไม่ให้ล่วงเกินสามีภรรยาของผู้อื่น ไม่ให้นอกใจ คู่ครองของตน ถ้าล่วงเกินศีลข้อนี้ จะทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันทำให้เกิดความหวาดระแวง ไม่เชื่อใจกันและกัน ท่านจึงให้งดเว้น ข้อที่4มุสาพูดเท็จหลอกลวงผู้อื่นทำให้เราเสื่อมจากสง่าราศี ไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วย จะพูดจาสิ่งใด ก็ไม่มีใครเคารพนับถือ ไม่มีใครเชื่อฟังเราจึงไม่ควรพูดเท็จ